สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้ครับยอดอัศวินมีเพื่อนแล้วครับ ยอดอัศวินมีเพื่อนแล้วล็อกกี้ล็อกกี้นะครับ นี่มาแล้ว อาเสียอะไรนะผมจำชื่อแกไม่ได้ ไปแล้วเสียแม็ก นี่ครับ ล็อกกี้ เจ้าถิ่นครับผม เจ้าถิ่นบ้านยาง ลำดวนกระสังบุรีรัมย์ มีสติกเกอร์หลายสังกัดเลย สอธนกร โนนไทยทีม อูเสียโส โอ้เยอะแยะมากมายครับ นี่ มาซื้อดินด้วยหรือเปล่าหรือมาวิ่งด้วย เออผมอยากให้มาวิ่งด้วยแหละ จะได้มีเพื่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่ไทย
โอ้กินน้ำฮะ
นี่ไทย
พูดแล้ว ยี่สิบเดียว
ยี่สิบเที่ยวเบิดงานเลย
<laughs> ยี่สิบเดียวง่าย
งานไปไส
บ่หูเอื้อนเห็นว่าง่ายไปกระสังบ่ เราไปใส่เนี่ย
บ่ได้ไปไหนนี่ก็อยู่บ้านซื้อเรียนออกกำลังกาย
เออเอาไปเล่นนะเออแมนแมนแมน นี่เอามาวิ่งด้วยครับ เอ๊ะเจ้าซื้อหยังก่อใครจำบ่ได้
ซื้อไผ
เสียไทยเออ
ไผไผ
ฮะ
พอพึ่ง
อ๋อเสียไพ่ เสียไพ่ โอ้เสียไพ่เสียไทยเอิ้น ไพ่ก็ได้ไทยก็ได้
เราต่อแค่นั้นสติกเกอร์
ฮะ บ่รอออกจากไหนขนส่งใหม่ข่อยผ่านน่ะ <laughs> แมน
เฮ็ดทะเบียน
ได้แล้วเรียบร้อย ก่อนเข้าบ้านอะไรนะบ้านยังนี่
มันนนไทย
เออ ขึ้นถนนดำก้อนเขาน่ะกระท่อมแรก มองเขาตากเขา
รถผู้ใด
ไอ้นู่
แล่นจะขั้น
มื่อนี้สี่ขั้น เมื่อวานเขามาช่วยราชการอยู่สองขั้น เป็นหกขั้น หากับเจ้านี่ละขันเจ้าไป
เรียนไสกระสัง
ฮะ
บ้านหยัง
ว่าบ้านสำโรงเนี่ยแต่จักสำโรงไหนข่อยก็บ่ฮู้คือกัน มีคนเป็นโควิดบอในบ้าน เออดีดีดี มากับไผคนเดียว
เดี๋ยวยุบเดียวเนาะ
ลูกเมียไปทางไหนเบิด <laughs> ฮะ <laughs> เอ๊ะปกติเสี่ยไผ่วิ่งอยู่ไหน
เอ๊ะธนกรสธนกร
ฤดูกาลนี้อยู่กับสังกัดสธนกร
สองสองทีมแล้ว
สองทีม
สามทีมนี่นะ
<laughs> ปีนี้สามทีมแล้วเอา จวดเสี่ยไผ่จวด มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วยอดอัศวิน เสี่ยนุก็กำลังมาครับ วันนี้เสี่ยเกมกับ เสี่ยนะนี่กลับไปแล้วหลังจากมาช่วยราชการได้สองวันครับ ไปใส่ดินก่อนนะ ก็มีเพื่อนแล้ว ดูกันสั้นๆครับ